การทำปลา
อ่า ประชุมก่อนนะครับเพราะเป็นทีมหัวหน้าครับ
ขอบคุณน้องปรีชาเพชรบูรณ์น้องบ้าวนะคะ
จ้า ทีแล้วก็คอยแบบนี้ก็ได้หรอกนะ
สามสิบครัวเรือนในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สองเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนโครงการของเราสักนิดนึงนะคะของเราเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีเมื่อที่บอกครั้งแรกเนี่ยค่ะมีอยู่แค่ หมู่บ้านเดียวตำบลเดียวในอำเภอควนเนียงในปีนี้นะคะคือเป็นหมู่บ้านที่ได้รับงบประมาณจากโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยมาขับเคลื่อนให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยสัมมาชีพนะคะก็มาให้ความรู้ให้ทางพัฒนาชุมชนเนี่ยเชิญพวกท่านมาให้ความรู้แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าเราอยากจะเรียนรู้อาชีพไปได้บ้าง เราก็ได้อาชีพมาครบหมดที่ที่อาชีพที่ท่านอยากจะเรียนรู้ซึ่งก็ขับเคลื่อนตรงเนี้ยให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของระดับตำบลควนโซนะคะวิทยากรของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นปราชญ์ในหมู่บ้านทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็มีข้างนอกมาเพิ่มให้ท่านอีกหนึ่งคนพิเศษค่ะอีกปราชญ์ของเราก็มีพี่ชวนนะคะถึงทำเกี่ยวกับปลาแดงทอด ขมิ้นอ่าในหนึ่งเมนูแรกต่อเดียวหลังจากบอกบอกปลากันเสร็จแล้วเนี่ยอันแรกเลยเราก็จะให้ปลาแดงทอดขมิ้นพอหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของน้ำพริกมะขามช่วงบ่ายเนี่ยเราเชิญวิทยากรจากจากข้างนอกมานะคะเป็นการทำน้ำสมุนไพรก็คือศูนย์เรียนรู้ลุงบอนนะคะเรามาทบทวนในส่วนของสร้างสร้างก่อนสร้างแรกคือสร้างอะไรคะ สร้างความมั่นคงทางอาหาร อันนี้คือการปลูกผักเนี่ยค่ะพูดไปแล้วเมื่อกี้คือเนี่ยคือการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่สองก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมอันแรกสร้างอาหารอันที่สองสร้างสิ่งแวดล้อมเราต้องสร้างเองสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเมื่อพวกเรานี่ใครสร้างไม่ได้หรอกค่ะในชุมชนเราต้องสร้างเอง สร้างอันที่สามนะคะตะขอบเลยนะคะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและแนวคิด โมเดลเศรษฐกิจใหม่ อันนี้คือสร้างสร้างของพวกเรานะคะ จบนะคะรอบตามวัตถุประสงค์ของเรานะคะ
ชุติพงศ์บัวคำพุทธนะครับชวนผู้ช่วยชวนนะครับ เจ้าของทุนชวนแบ่งปันนะครับ
เหลากลับเมือง ค่ะ ช่วยค่ะ
ค่ะมันจะอยู่เป็นหนึ่ง ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้ได้ติดตามทำ
ค่ะ
บอกว่าทำดีหมดเลย
นะคะมันจะอยู่แบบนี้
ว่าทำมาบางส่วน
ครั้งเลยค่ะ ด้วยค่ะ ค่ะเออนี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะ มันไปเลยค่ะ
ไม่ใช่มีที่ได้ไปจากนู่นใช้มีแรงนู่นเกินเกิน
ไม่เอาค่ะเกม เรื่องทองมันไม่ต้องพาดทองค่ะตัดตรงนี้ไปเลยค่ะดึงไป
เดี๋ยวต้องปลาตัวเนี้ย
ค่ะนี่นะคะ
เวนมาเลยปลาเขาเลย
กดไปตั้งแต่ดึงออกเลย มันจะออกหมดเลยค่ะจะสะอาด ค่ะถึงเวลาเราขูดขมิ้น ขมิ้นเลิกเหลืองแล้วมันจะอยู่ในทอง ค่ะถึงเวลาถอดมันจะมีกลิ่นหอม ค่ะ ที่ถ้าคนเก๋นะคะคนเก๋คือเนื้อปลามจะนุ่ม ครั้งเดียว ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าว่าคนนุ่มมัน ลองครั้งเลยดอกความกรอบ
เราจัดเราคนเล็ก
เนี่ยค่ะ
อ่าเซตทั้งหมดก็เอาไปร่วมนะคะเพื่อที่จะไปปั่นนะคะแต่เดี๋ยวนะคะ
อ่าเอาส่วนผสมทั้งหมดนะใส่เครื่องปั่นนะครับทำให้ปั่นนี้ตำได้ไหมได้ได้นะแต่สำหรับบางคนไม่มีเครื่องปั่นนะครับเราตำได้นะตำได้ อ่า
อ๋อก็ใช้หนังไหม
ใส่กับเปลือกนะคะ
เป็นหลักเพราะว่าที่ใช้ทำเกลือเพราะว่ามันหอมนะเพิ่มความหอมอ่า
ค่อยถามเขาค่อยไปไหนวะ
เออตัวแช่ออกนะ
ใส่เกลือลงไป อ่า
อ่ะ
ฉันเป็นน้อยค่ะ ทุกประมูล
กลับเมืองกันไหม
กลับกันเป็นเมือง ปีจะทำซ่องโลกอ่ะ ซ่องโลกมาค้ามมาค้ามซ่องโลก ก็ได้
อ่าผงปรุงรสนะ
บอกวิธีก็บอกทีนี้ขั้นตอนก็คือ
มะขาม
ขั้นตอน
มะขามก่อนค่ะ
ขั้นตอนขั้นนี้นะคะ ให้หั่นมะขาม ให้ออกมาเป็นแบบนี้ อ่านี่นะคะให้การหมักข้ามเสร็จแล้วหมักข้ามก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ก็คือขั้นตอนหั่นมะขามอ่าพอหั่นมะขามเสร็จนะคะก็จะประกอบไปด้วยมะขามนะคะ
กิโลค่ะ
สามกิโล
มีหอมกระเทียมหอมกิโลค่ะ
อ่าแล้วก็
กระเทียมกะปิ แต่แต่ตามจอนะคะถ้าเป็นตัว ได้มา
อ่าแล้วก็หมู
กิโล
หมูครึ่งกิโลค่ะน้ำตาลนะคะ
เกลือหนึ่งจอนค่ะ
อ่าเกลือหนึ่งช้อนนะคะที่คลุกไปกับน้ำหมูนะคะแล้วก็ กะปินะคะ ตามสัดส่วนที่
เพิ่มความมาก
ที่เราบอกไว้นะคะอ่าซึ่งพอหลังจากนั้นเราก็จะนำขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยค่ะไป อ่าไปตำร่วมซึ่งก็ไปพักนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ยำไอ้นึ่งมีกล้วยน้ำว้ามีกล้วยอ้อมมีสับปะรดมี ถึงไงแต่มึงตำเองกันใส่ใบขี้ไก่ไม่ต้องไปอ้าม
ก็มีกระเจี๊ยบแห้ง ซดก็ได้แห้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็พุทรา พุทราแห้งแล้วก็เป็นผงๆนะ ใส่ข้ามก็คือต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบหลังหลังเรียบร้อยนะใส่กระเจี๊ยบ เพราะว่ากระเจี๊ยบออกน้ำได้ทีเดียวเปรี้ยวเดี๋ยวก็ใส่พุทรา เออใส่เกลือนิดปลาล่อมปลาเล่มถ้าออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มใส่ได้เลย
นะครับนะวันนี้มาเราทำเรื่องปุ๋ยกันกันมาเยอะแล้ววันนี้เรามาทำดินผสมดินปลูกนะครับเพื่อวัตถุดิบชิ้นแรกนะครับดินล้วนนะครับดินล้วนนะดินล้วนหรือหน้าดินตรงไหนก็ได้นะอ่าวันนี้เราจะทำ หนึ่งต่อหนึ่งมาเลยนะครับสูตรหนึ่งต่อหนึ่งมาเลย อันแรกคือดินนะครับอ่าดินอันที่สองจะเป็นหมูนัวหมูนัวนี่ก็ให้ตัด ฟอสฟอรัส ค่อนข้างเยอะนะครับนะตัวนี้ฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะ ที่สามจะเป็น ขี้ไก่แกรบ ปกติถ้าเราจ่ายขี้ไก่นวลจะ จะจ่ายแค่ครึ่งส่วนนะเพราะว่ามันจะเข้มมากแต่วันนี้นกเป็นขี้ไก่แกรบเราก็ ในหนึ่งส่วนนะครับมาจะได้ไม่เข้มแรง หนึ่งสองตัวที่สามนะครับจะเป็น ขี้เต่าแกรบหรือว่าแกรบไม่ได้เพาะก็ได้แต่ว่าดำๆนะคืออันนี้ตัดโพแทสเซียมสูงซึ่งตัวนี้ เป็นตัวที่ว่าจ่ายช่วยอุ้มน้ำและทำดินล้วนช่วยที่ว่าพอเราปลาต้มได้เลยนะมันจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีอันนี้กูจะเป็นตัดฟอสฟอรัสปุ๋ยมะพร้าว มาลำ ลำตัวนี้ที่ว่าเสริมมันนะคือหนึ่งตัวเดียวมันคือไนโตรเจนสูงประมาณเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่านะอ่าตัวนี้ซึ่งอีกตัวนึงคือเป็นอาหารจุลินทรีย์จากยอดเพราะมันผลิตจากมันมีแป้งในคนในนี้มากันนะครับเป็นอาหารจุลินทรีย์และได้จากไนโตรเจนสูง แต่ถึงตัวต่อไปคือแรบเหมือนกัน แรบดิแรบนี่ก็ช่วยเรื่องฟอสฟอรัสกับเรื่องอุ้มน้ำเหมือนกันทำให้ดินล้วนช่วยมากขึ้นนะ บางบางเจ้าก็จะใส่ช่วงส่วนบางเจ้าก็ใส่ส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะมันแล้วแต่ตามที่หลวงถึงหัวใจของมันอยู่ที่น้ำจุลินทรีย์ที่เราทำที่เราทำที่กลมเผานะไม่ได้เอามาที่มักน้ำมักปลานะหัวใจจุลินทรีย์ที่ว่าเราต้มมาน้ำมะพร้าวเตรียมเสร็จแล้วก็ย่าเชื่อมาซึ่งนี่เป็นวัวเรามาผสมตัวนี้เพื่อช่วยย่อย ปลาได้ชื้นมันทำปุ๋ยนะชื้นประมาณกำที่ก็จะทำก่อน
จะแตก คือทำแบบเป็นก้อนก่อนนึงแตกน้อยๆไปเนี่ยก็โอเคคือจะทำอะไรก็เป็นก้อนไปเนี่ยครับ คือถ้ากำแล้วมันมันมันกระจายก็คือไม่ได้
ได้ความรู้ไปหลายสิ่งเป็นทำปุ๋ยทำปลาทอดขมิ้นแล้วก็ทำน้ำสมุนไพร ค่ะแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบที่ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนค่ะ รู้สึกว่ามีความรู้ขึ้นมากๆแต่จะเอาไปทำ กินก่อนกินกินก่อนว่าพันไม่พันนะในเมื่อว่าร้อยแล้วก็แบ่งปันให้คนข้างเคียงกิน
การจะมาเรียนรู้ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะได้เยอะมากมายเลยได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยว่าครบวงจรในการทำเกษตรอินทรีย์ในการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะได้ความรู้มาแต่ซึ่งสิ่งที่ไม่ได้เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะอะไรที่เราไม่รู้เราก็สามารถ แลกเปลี่ยนกันก็ได้ซึ่งได้ความสามารถสามัคคีของชาวบ้านรู้สึกว่าเขาจะ เห็นด้วยกับกิจกรรมนี้มากเลยครับอ่าเพราะว่าเขา คนถึงอ่ะ สารพิษสารเคมีเดียวนี้นะครับเพื่อสุขภาพผมก็ผลักดันเรื่องนี้โดยตรงนะเรื่องเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพครับโอเคครับขอบคุณครับ
อบรมได้ได้มั้งได้ได้ความรู้เรื่องผมสนใจเรื่องทำดินปลูกอยู่พอดีครับเลยได้จังหวะพอดี สามารถเอาไปปลูกผักปลูกได้ครับ
วันนี้ ทำอาหารทำทอดปลาแล้วก็น้ำพริกแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นมีประโยชน์จังเลย
โอเคครับก็ดีมากเลยครับได้ความรู้ให้แก่ชาวบ้านและก็ตัวผมด้วย หลายสิ่งหลายอย่างที่เอาความรู้มาเพิ่มเติมในในส่วนที่เรา นึกไม่ถึงที่เรา อยากจะต่อเติมอาชีพและก็ ส่งเสริมความรู้ มีโอกาสผมจะขอเชิญ มาร่วมอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ความรู้เยอะค่ะ ความรู้เยอะ แลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็เอาไป ต่อยอดได้
สนุกมาก ขายดีมาก ขายหมดเลย หนึ่งร้อยกล่อง
ร่มมาได้ความรู้แล้วก็ เรื่อง ทำปลาต่อจีมิน แล้วก็น้ำสมุนไพร การน้ำจูบ อ่า ร้อยเดีย
ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของท่านทีนะของปีชวนนะครับที่ให้ท่านทีเป็นทุนเรียนรู้ชวนแบ่งปันนะครับแล้วก็ ข้ามไม่ได้ก็คือ ผู้รวมฝึกอบรมทุกฐานวันนี้นะครับนะหวังว่าเดี๋ยวในส่วนของการต่อยอดกิจกรรมนะครับการจะได้เห็นในรูปกิจกรรมต่อไปในพื้นที่ตรงนี้นะครับถึงว่าได้กับฝากความหวังไปเลยนะจัดขึ้นเป็นทุนเรียนรู้ต่อไปนะครับให้มันขับเคลื่อนต่อไปนะในที่นี้ก็ท่านนำชวนก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณครับ